ฉันเป็นคนแรก ว้าวไอศครีมหลายกระป๋องเลย นี่เค้กตาเธอหมดแล้ว ฉันรู้สึกเวียนหัว ทำไมมันถึงไปชี้ตรงนั้นนะ
No!
โอ้ไม่นะ รู้สึกเหมือนฉันกำลังถูกลงโทษพริกมันเผ็ดมากเลยนะ ฉันคงรับรสชาติเค้กไม่ได้ด้วยซ้ำ ใช่เค้กของเธอดูอันตรายมากเพราะพริก แต่ไอศครีมของฉันมันเหมาะกับการตกแต่งหน้าเค้กมาก มันจะทำให้เค้กสวยงามมีสีสันสดใสและยังอร่อยอีกด้วย และฉันยังรู้วิธีทำให้เค้กก้อนนี้มันดีขึ้นไปอีก ฉันทำเค้กบนเค้กอีกที ฉันแค่ต้องเอาไอศครีมออกมาจากถัง มันจะเจ๋งมากถ้าฉันให้เค้กสูงขึ้น ด้วยไอศครีมพวกนี้
Awesome!
ว้าว สูงมากเลย และอย่าลืมมันอร่อยเหาะไปเลย ตอนนี้ฉันจะลองสักชิ้น เดาได้เลยว่ามันต้องเยี่ยมมาก อืม นี่มันเจ๋งมาก อย่างที่ฉันคิดเลย อร่อยเลย เคสบางทีเราอาจจะอยากลองบ้างใช่ไหม แน่นอนอยากสิ ไม่ล่ะ เธอไม่ได้ลองหรอก แต่เธอต้องการเค้กของฉันไปทำไม เมื่อเธอมีเค้กเผ็ดสุดเผ็ดร้อนของเธอรออยู่ กินสิ หวังว่าฉันจะไม่พ่นไฟออกมาในคำแรกนะ อวยพรฉันด้วย โอ้ไม่นะ ปากของฉันกำลังไหม้ นี่มันน่ากลัวมาก ฉันไม่ยอมกินคำต่อไปแน่ๆ นี่มันทรมานกันชัดๆอ๋อเหรอ งั้นเธอต้องเจอกับวงล้อแห่งการลงทัณฑ์มาดูกันว่าเธอจะถูกลงโทษแบบไหนซอสพริกตาบาสโก มันจะทำให้เค้กของเธอเผ็ดขึ้นไปอีก มาฉีดลงไปเลย เธอกำลังทำอะไรนะ หยุดนะ จากสีฟ้ามันกลายเป็นสีแดงเลย นี่มันสยองสุดๆ ปากฉันต้องไหม้แน่ ถ้าไฟไหม้ที่นี่ก็เป็นเพราะเธอทอม ฉันไม่รู้สึกถึงปากของตัวเองเลย อ่าฮะเธอมีคนออกมาจากหูด้วย อ๋อ ฉันว่าฉันกำลังจะบิน ไปไหน เธอต้องกลับมากินเค้กให้หมดนะ ดูเหมือนว่าครั้งนี้เราต้องหยุดวงล้อด้วยตัวเอง แต่ต้องปิดตาก่อน นี่มันอะไรกัน มายองเนสกับแตงกวาดอง แล้วฉันทำยังไง ทำสลัดเหรอ ใช่แล้วแหละ ส่วนฉันต้องโชคดีแน่นอน ขอให้ฉันได้อะไรอร่อยๆ ไม่ยุติธรรมเลย มาหมุนอีกรอบเถอะ ทุกอย่างยุติธรรม ถ้าเธอขี้โกง เธอต้องเจอกับวงล้อแห่งการลงทัณฑ์ และช็อกโกแลตของฉันอยู่ไหนล่ะ ฉันรักนูเทลล่าและช็อกโกแลตแท่ง ส่วนฉันต้องทำเบอร์เกอร์ที่อ้วนที่สุด นี่มันอ้วนมากเลย ฉันต้องน้ำหนักขึ้นแน่ มันมีแต่ไขมัน
Ew, gross!
แต่นูเทลล่ามันเยี่ยมมาก ฉันอยากกินมันตลอดเวลา แล้วฉันจะบีบมายองเนสลงไปบนเค้กได้ยังไง มันข้นมาก
What? Oh.
Awesome!
ฉันมีความคิดดีๆแล้ว นูเทลล่าของฉันมันก็ข้นเหมือนกัน ดังนั้นฉันจะใช้มันเหมือนซีเมนต์ ฉาบลงไปบนเค้กแบบนี้ นี่ต้องเป็นซีเมนต์ที่อร่อยที่สุดในชีวิตฉันเลย
What? Okay.
จากนั้นก็ละเลงมันให้ทั่วด้วยลูกกลิ้ง
Awesome!
โอ้มันดูดีมาก ฉันก็อยากลองเหมือนกัน โอ้ฉันมีช็อกโกแลตอยู่บนหน้า
No!
เยี่ยมไปเลย อย่างน้อยฉันก็ได้กินอะไรอร่อยๆ มายองเนสงงๆไม่ยอมมาสักที ออกมาสิ
La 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 la! No!
ในที่สุด แต่มันดูไม่น่ากินเลย มีอะไรแปลกๆกับเค้กของฉัน โอ้เพราะมันยังไม่เรียบดี ฉันต้องเช็คอีกรอบ งั้นในระหว่างนั้นฉันใช้ลูกกลิ้งมาเกลี่ยมายองเนสให้ทั่ว ฉันรู้แล้วว่ามีบางอย่างไม่ถูก ฉันต้องแก้ไขมันนิดหน่อยชั้นบน
Awesome! Oh, really?
นี่นี่มันอะไรกัน มันคือมายองเนสเหรอ
Hey!
เฮ้ฉันรู้ว่าเธอเป็นคนทำเธอทำเค้กฉันพังหมดเลย
Uh-oh.
นี่ เธอเหลอมาใส่มือฉันทำไมเธอจะได้เลิกกวนฉันสักที ช่วยฉันออกไปหน่อย
Oh no!
ฉันไม่มีเวลามากนะ ฉันต้องใส่ช็อกโกแลตแท่งลงไปบนเค้ก นี่ไง ตอนนี้มันดูเจ๋งมาก มันออกมาสมบูรณ์แบบ แล้วฉันใส่แตงกวาดองลงไปได้ยังไง จริงๆมันยากมากเลยโดยเฉพาะตอนที่มือเธอติดอยู่ในโหล ดูเค้กของฉันก่อนสิ มันใหญ่มากยังมีช็อกโกแลตเต็มไปหมดเลย ฉันอยากกินบ้าง อย่างน้อยก็ให้ฉันลองบ้างสิ เดี๋ยวฉันแบ่งเค้กของฉันให้นะ ของเธอเหรอ มันดูน่าขยะแขยง ไม่มีทาง ช็อกโกแลตมหัศจรรย์นี้เป็นของฉันคนเดียว อร่อยจัง พวกเธอต้องลองทำที่บ้านด้วยนะ มันอร่อยจนฉันบรรยายไม่ถูกเลย
Oh no!
ฉันต้องลองของฉัน
Ew, gross!
ฉันไม่ได้ดีใจกับมันเท่าไหร่อ่ะ ฮ่าฮ่าเธอน่าจะได้เห็นหน้าตัวเอง เค้กของฉันมันสยองมาก แล้วรอบนี้ฉันจะได้อะไรนะ ว้าวสายไหม เยี่ยม หวังว่าฉันได้อะไรอร่อยเหมือนกัน
What? Oh.
นี่มันแค่เทียนจิ๋วๆ และเธอก็ต้องกินเทียนนั่นด้วย มันคงตลกมากเลยที่ได้ดู
Come on!
ส่วนฉันจะกินสายไหมของฉัน แต่ก่อนอื่นฉันอยากเล่นกับมันก่อน ฮ่ามันทำเป็นหนวดได้ด้วย ไม่ใช่แค่หนวดนะ มันเข่าได้ด้วย ใช่ ตอนนี้ฉันคือโจรสลัด สายไหมนี่เจ๋งไปเลย อร่อยสุดๆ และที่สำคัญก็สนุกด้วย เห็นด้วย ฉันจะกินมันด้วย หวังว่าเธอไม่ว่านะ มันอร่อยมาก อร่อยเหรอ
Awesome!
นี่ เอาสายไหมของฉันขึ้นมานะ
What? Hey!
ฉันไม่ยอมให้เธอแตะมันอีกแล้ว เอาล่ะ ฉันตกแต่งเค้กดีกว่า ฉันจะทำให้แน่ใจว่าฉันตกแต่งมันทั่วเค้ก นี่ดูสิ ฉันทำสัตว์น่ารักน่ารักจากสายไหมได้ด้วยละ มีทั้งกระต่ายและก็เป็ด พวกมันดูดีมากบนเค้กของฉัน ตอนนี้ก็ถึงเวลาลองแล้ว โอ้อร่อยมาก อย่างที่คิดเลย เค้กกับเทียนก็เจ๋งเหมือนกัน แต่ฉันจะกินมันยังไงดี ฉันคงต้องจุดไฟมั้ง แค่นั้นมันออกมาสวยแน่ๆ เห็นด้วย เค้กออกมาเจ๋งมาก ตอนนี้ก็ถึงเวลาจุดเทียน ยิ่งทำให้เจ๋งขึ้นไปอีก และตอนนี้ก็ถึงเวลาเป่าเทียน ตลกอะไร ดูสิสัญญาณเตือนไฟไหม้ดัง เป็นเพราะเธอ ตอนนี้เราทุกคนจะเปียกหมดเลย ฉันจะทำยังไงดี น้ำโง่ ทั้งหมดเป็นเพราะเธอ
Oh no!
ยังดีนะที่เค้กไม่เสียหายเท่าไหร่ ฉันยังพูดแบบเดียวกันไม่ได้ แต่มันดูน่าอร่อยสุดๆ
Awesome!
ถึงเวลาฉันเล่าของฉันเหมือนกัน ใช่ฉันก็สนุกดี แต่เค้กนี่อร่อยสุดๆเลย ฉันมีความสุขจัง ทุกคนทำเจลลี่ในขวดให้หน่อยนะคะ โอ้เดี๋ยวจัดให้จ้ะ โอ้ย่าเพิ่งเห็นอะไรแบบนี้ครั้งแรกอะ ง่ายมาก มาดูกันว่าฉันมีอะไรบ้าง โคลานี่แหละที่เราต้องการ ดูนะว่าฉันทำอะไรได้ เจ๋งใช่ไหมะ ฉันชอบโคลา แล้วถ้าไม่ใช้มือล่ะ โอ้ อร่อยจัง อร่อยมากๆโอ้ย ไม่นะ ไม่นะ อย่าเลย ฉันรู้สึกไม่ดีเลยเหม็นมาก โอ้ ขอโทษค่ะ ฉันหยุดเองไม่ได้ เอาล่ะ ได้เวลาใส่ลูกกวาดสกิทเทิลกันแล้ว ฉันคิดว่าน้องสาวต้องชอบแน่แน่ โอ้ว้าว ฉันมีน้ำเชื่อมเมเปิลอยู่ด้วย ฉันจะใส่ลงไปเลย ยิ่งหวานยิ่งอร่อย ปิดฝาแล้วก็เขย่าขวดกัน เอาล่ะ ดูสิ โอ้ ฝาติดเพราะน้ำเชื่อมล่ะ ให้ตาย ออกสิ เปิดออกมา ช่วยด้วยออกมา อีกนิดนึง ทุกอย่างโอเคไหมหลานสาว โอเคค่ะ โอ้ น้ำเชื่อมติดเล็บด้วยอะ แต่ตอนนี้ก็เปิดขวดได้แล้ว ใช่ เสียดายเล็บจัง ไม่มีอะไรที่สำคัญไปกว่าทำอาหารให้น้องรัก ฉันจะทำโคลาเจลลี่ด้วยสเปรย์แช่แข็ง มาดูกัน มัน perfect มากเลย เอ้าย่าหลับแล้วเหรอ เรากำลังทำ challenge กันนะ ดูสิ ไอเดียของหนูมันเจ๋งมาก ย่าคิดว่ามันไม่มีประโยชน์เลยอะ ย่าจะใช้แจม แยมผลไม้หรือน้ำผึ้งดีนะ ย่าเลือกน้ำผึ้งหลานรัก ย่ากำลังบินไปแล้ว โอ้ย่าล้อเล่นนะ หยุดเล่นแล้วลงมือกันดีกว่า แค่น้ำผึ้งงั้นเหรอ คุณย่าคิดว่าหนูน้อยจะประทับใจงั้นเหรอ งั้นมาดูกันว่าเชฟจะทำอะไรได้บ้าง ฉันจะใช้โค้กอย่างที่หนูน้อยต้องการ เชฟก็แค่ต้องเปิดฝาก่อนนะสิ จากนั้นก็เทโคลาลงในกระทะ แล้วก็ใส่เยลลี่หมีลงไปด้วย และในการทำเจลลี่เราต้องใช้เจลาตินเยอะๆ โชคดีที่ฉันมีมันอยู่ในมือเสมอเลย ตอนนี้เหลือเพียงแค่ผสมให้เข้ากัน แล้วก็เทกลับเข้าไปในขวด เอาล่ะ เทลงไปเลย สะดวกกว่าเยอะแบบนี้ เย้ เจลลี่เกือบจะพร้อมแล้วล่ะ มันดูน่าอร่อยมากเลย ฉันชอบมันนะ เกือบเต็มขวดแล้วล่ะ จากนั้นก็แช่แข็งได้ และนี่คือของเล่นล่าสุดของฉัน Super Fridge แค่แป๊บเดียววุ้นก็พร้อมแล้วล่ะ ดูสิ เห็นไหมสวยงามมาก ว้าว บราโวเชฟ ง่ายมาก แต่ขอบคุณค่ะ ฉันว่ามัน perfect มากเลย ฉันเห็นด้วย คุณย่าอย่าลืมน้ำผึ้งด้วยนะ โอ้ใช่ ขอบคุณที่เตือนจ้ะ มันเกือบจะพร้อมแล้วล่ะ เอ้ย มือของย่าเย็นมากเลย โอ้ไม่นะ เย็นจัง ทำไงดี ย่ารู้สึกไม่ค่อยดีนะ ต้องเป่ามันแล้วล่ะ
What?
โอ้ มันได้ผล พระเจ้าอวยพร ย่าไม่เป็นอะไรแล้ว เด็กน้อยเอาเจลลี่ไปเลยจ้า ว้าวสามอันเลือดเลยอะหนูไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนดีอะ โอ้ น่ารักจังเลย หนูตัดสินใจแล้วอันนี้แหละ เจ้าหมีน้อย เธอเอาอะไรมาให้ฉันนะ เดี๋ยวก็รู้กัน เจลลี่น้ำผึ้งใช่ไหม เจ๋งเลย มันต้องทั้งหวานและก็อร่อยมากด้วย อืม ไม่เลว ใช่แล้ว ว้าว โคลาที่หนูชอบ มีอะไรอยู่ข้างในด้วยอะน่าสนใจจัง หนูอยากลองแล้วล่ะ โอ้บีบเจลลี่ออกมาได้ยากจัง แต่ว่ามันน่ากินมาก มาเลย อร่อย อร่อยแบบที่หนูชอบเลย นี่มันอร่อยจริงๆ ขอบคุณค่ะเชฟ ยังเหลืออะไรอีกนะ โอ้เจลลี่จากพี่สาว โอ้หนูเห็นลูกกวาดด้วย สวยจัง อืม น่ากิน สุดยอด
Awesome!
นี่คือเจลเล่ที่ดีที่สุดที่หนูเคยกินมาเลย แน่นอนพี่สาวชนะค่ะ เป็นไปได้ไงอะเย้ขอบคุณนะน้องสาว เก่งมากหลานย่า จานต่อไปก็คือวาฟเฟิล โอ้ เป็นตัวเลือกที่ดี อะไรนะ่ะย่าอ๋อย่าเข้าใจแล้ว
Hey!
ฉันทำไม่เป็นนะสิ มันต้องลองดู ในการทำแป้งสำหรับวาฟเฟิลเราต้องใช้แป้ง ไข่ แล้วก็เนย จากนั้นก็ใส่น้ำตาล แล้วก็นมด้วย เยี่ยมมาก ที่ตีแป้งของย่าอยู่ไหนนะ ตอนนี้จะแสดงให้ดูวิธีทำนะ ย่าตีเร็วขนาดนี้เลย จะได้ไม่มีใครแซงหน้าย่าได้ โอ้ ย่าของจริง เห็นแล้วใช่ไหมว่าย่าทำอะไรได้ เยี่ยมมากค่ะ คุณย่า โอ้ยก็แค่แรงคนแก่นะ ตีด้วยมิกเซอร์มันง่ายกว่าเหรอคะ แบบนี้เสร็จเร็วกว่าแถมเนื้อยังเนียนกว่าด้วย และฉันยังมีความคิดที่ดีด้วยนะ ฉันคิดว่าเด็กน้อยต้องชอบมันแน่นอน ฉันทำวาฟเฟิลหลากสีแหละ แป้งชามนี้จะเปลี่ยนเป็นสีแดง ส่วนอันนี้เปลี่ยนเป็นสีเหลือง สีเขียวแล้วก็น้ำเงินด้วย ไม่ต้องพยายามหรอกนะเธอไม่มีโอกาสชนะแน่ เดี๋ยวเราก็รู้กัน
What?
อะไรเนี่ยทำไมต้องจริงจังขนาดนั้น โอ้เพิ่มนูเทลล่ากันดีกว่า และชัยชนะเป็นของฉันแน่นอน
Hey!
คุณย่ากับเชฟไม่เข้าใจเรื่องทำอาหารเลยนะเนี่ย ใครๆก็ชอบช็อกโกแลตกันทั้งนั้น ขณะที่พวกเขากำลังโต้เถียงกันฉันเตรียมวาฟเฟิลของฉันให้พร้อม โอ้ยร้อนจังเลย แต่หอมมาก งั้นฉันจะกินมันสักหน่อย ฉันต้านทานมันไม่ได้แน่นอน เจ๋ง อร่อยจัง ฉันเก่งจริงๆ นี่มันอร่อยมากเลยล่ะ ยำยำทำให้น้องไม่ใช่เหรอ ทำแบบนั้นไม่ได้นะ โอ้ใช่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวหนูทำอีกอันละกัน งั้นระวังด้วยอย่ากินอีกนะ ดีนะที่ย่าคุมอยู่นะ หอมอร่อยน่ากินมากชัยชนะต้องเป็นของย่าแน่นอน
Uh-huh.
เฮ้ยยังเร็วเกินไปค่ะวาฟเฟิลของฉันสวยกว่าเยอะเลย เธอชอบกันไหมล่ะ เชฟเอาชนะย่าไม่ได้หรอกนะ ดูสิ เฮ้ยอะไรกันเนี่ย มันบินได้วาฟเฟิลมันอร่อยมากเลย ฉันขอโทษนะน้องสาว แต่ฉันหยุดไม่ได้อะนี่นี่อะไรคะ เรากำลัง challenge กันอยู่นะ โอ้อะไรกันเนี่ย หนูกินไปนิดเดียวเองนะ เห็นไหมอย่ากดกันเลย งั้นจะทำอีกอันนะคะ โอ้อะไรกันเนี่ยหมดแล้วเหรอ ให้ตายได้ไงอะฉันควรทำยังไงกันดีเนี่ย นึกออกแล้ว ฉันมีมะหมี่หนึ่งกล่องอยู่ในกระเป๋าด้วย ฉันจะทำวาฟเฟิลออกมาให้ได้ ฉันแค่ต้องทำน้ำเดือด แล้วก็รอสักครู่ เทน้ำลงไปเลยบะหมี่ก็จะพร้อมแล้ว เครื่องทำวาฟเฟิลจะจัดการที่เหลือเอง เย้ ใส่ลงไปเลย แบบนี้แหละแล้วก็ปิดเครื่อง ส่วนที่เหลือฉันจะกินเอง โอ้ยมันอร่อยมากเลย หลานกินได้เยอะแค่ไหนเนี่ย แต่กล้าจริงๆเลย วาฟเฟิลที่สมบูรณ์แบบของฉันพร้อมแล้วล่ะ มันยอดเยี่ยมมาก ฉันจะหั่นมันออกมาเป็นสองส่วน ให้เหมือนสายรุ้งเลย และฉันทำครีมให้เหมือนเป็นก้อนเมฆด้วย เยี่ยมมาก ตกแต่งด้วย sprinkle นี่คือผลงานสุดชนะของฉันเลย เชฟทำออกมาได้สวยจริงๆด้วย แต่ย่ายังมีเคล็ดลับสู่ความสำเร็จเหมือนกันนะ บาสกินโรบินไงล่ะรสสตรอเบอรี่ด้วย ใส่ลงไปเลยหลานต้องชอบแน่ๆ ทั้งสวยแล้วก็น่ากิน ตามด้วยไอซิ่งด้วยนะ น่าสนใจ คุณย่าเก่งจังเลยอ่ะ ฉันก็อยากลองเหมือนกันนะ ทุกคนคิดว่ายังไงกับวัฟเฟิลของฉันล่ะ ฉันจะโรยด้วยชีสด้วยนะ เอาล่ะ ใส่ลงไปเลย เยอะๆ ชีสเยอะๆ เอาล่ะ โอ๊ย ฮัชเจ้า มันเข้าจมูกอะ จะจามอีกแล้ว เป็นอะไรไหม เธอเลอะไปหมดแล้วเนี่ย ต้องระวังมากกว่านี้นะ เออค่ะ มันเกิดขึ้นได้นะ ดูสิ น่าสะอาดแล้ว เดี๋ยวต้องเลียมือด้วย อร่อยจัง มารยาทล่ะ อยากลองไหมคะ ไม่เป็นไรขอบใจ เอาตามใจ เราพร้อมแล้วน้องสาว โอ้วาฟเฟิลจากบะหมี่ มันไม่ธรรมดาเลย น่าสนใจจัง หนูไม่เคยกินมาก่อน กรอบดีนะ แต่ ไม่อร่อยเลยอะแย่มากแบบนี้หนูไม่กิน อะไรนะใจร้ายมากเลย ว้าววาฟเฟิลใส่รุ้งยำยำทั้งสวยแล้วก็น่ากินด้วย อร่อยมาก หนูชอบนะ เยี่ยม โอ้โห วาฟเฟิลใส่ไอศครีม เป็นส่วนผสมที่ลงตัวที่สุดเลย แล้วก็สตรอเบอรี่ด้วย น่ากินมากๆ สวยจังเลย ใช่แล้วอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ หนูอยากกินมากกว่านี้อีก คุณย่า คุณย่าชนะแล้ว ยินดีด้วยค่ะ โอ้เย่ พวกเธอฉันขอป้อนคนแรกนะ ว้าว มันคือหมากฝรั่ง เจ๋งจัง ฉันดีใจมาก แถมกลิ่นหอมอร่อยด้วย
Oh.
เธอทำอะไรนะทอม จริงๆแล้วเธอควรรอทุกคนก่อนนะ มาดูกันว่าอะไรอยู่ใต้ฝาของฉัน ว้าวมันคือหมากฝรั่งเหมือนกัน แต่ฉันได้มากกว่าพอลลี่เยอะเลย ฉันชอบนะ ต้องกำจัดกระดาษห่อโดยด่วน นี่เธอกำลังทำอะไรนะเคสกระดาษห่อมันไปว่อนเลย ดีใจที่เธอทำสำเร็จแล้ว ฉันต้องเปิดของฉันบ้าง
Oh.
ว้าว มีหมากฝรั่งเป็นร้อยห่อเลย แล้วฉันจะเอากระดาษห่อออกยังไงนะ เดี๋ยวฉันใช้พัดลมดีกว่า ว้าว ฉันทำได้ ทอมขอฉันกินบ้างสิ อย่าแม้แต่จะฝันเลยพอลลี่ พอลลี่ไม่ได้อะไรเลย งั้นก็ไม่เป็นไร ฉันมีหมากฝรั่งของตัวเองเหมือนกัน ฉันกินเป็นคนแรกด้วย พวกเธอต้องรอจนกว่าฉันจะกินหมด อร่อยจัง ตอนนี้ฉันก็เป่าลูกโป่งได้แล้ว โอ้ โอ้ ขี้แพ้ เธอพลาดอีกแล้ว ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง ฉันต้องใช้ที่สูบลม คอยดูนะ ตอนนี้ฉันจะเป่าลูกโป่งที่ใหญ่ที่สุดในโลก ความคิดดี ออกมาดีมาก ฉันจะเอามันใส่กับไม้ และเก็บไว้ตลอดไปเลย ฉันก็อยากได้ลูกโป่งเหมือนกัน แต่ถ้าลูกโป่งไม่ใช่ของฉัน ฉันก็ต้องกำจัดมัน โทษทีนะพอลลี่ ฉันจะจำไว้เลยเคท เอานี่ไป เธอต้องได้รับกรรมในสักวัน ก็ใช่แต่ไม่ใช่ตอนนี้ และฉันมีสิ่งที่สำคัญกว่าที่ต้องทำ ฉันต้องกินหมากฝรั่งอีกเยอะ พอลลี่เดี๋ยวนี้นะ โอ้ ฉันว่าเราต้องรออีกนานเลย เคทช้ามาก ว้าวเธอกำลังเป่าลูกโป่ง ตอนนี้ก็ถึงเวลาฉันเอาคืนบ้าง เธอทำอะไรลงไปพอลลี่ มันเป็นลูกโป่งที่ใหญ่มากเลยนะ ก็แค่เอาคืนน่ะ เอาไม่นะ ฉันดึงคิ้วของตัวเองออกมาด้วย เราต้องเอากลับมันเข้าที่ หวังมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะ หยุดหัวเราะเลย ทำทำสิ่งที่ต้องทำนะ ครั้งนี้ฉันเห็นกับเธอด้วย มันต้องใช้เวลาและความพยายาม แต่ฉันจะกินมันฝรั่งพวกนี้ให้หมด ฉันไม่คิดมันจะยากขนาดนี้ ฉันเหนื่อยจนเหงื่อออกแล้ว และก้างของฉันก็ขยับไม่ได้แล้ว ถึงเวลาเป่าลูกโป่งแล้ว ฉันทำได้ ทอมหยุดนะนี่มันใหญ่เกินไป โอ้ไม่นะ มันระเบิด เหมือนเพิ่งมีระเบิดลงที่นี่เลย เป็นไงบ้างทอม ฉันขยับไม่ได้ ฉันติดอยู่กับโต๊ะ ตามธรรมเนียมแล้วฉันต้องเป็นคนเริ่ม ว้าวสกิตเทิลได้ดีกว่าหมากฝรั่งอีก มาดูกันว่าฉันกับเคทได้อะไร ว้าว ฉันได้ลูกกวาดเยอะเลย ของฉันได้เป็นภูเขาเลยแทบจะนับไม่ไหวเลย ส่วนพอลลี่ไม่มีโชคเหมือนเคย พวกเธอใจร้ายมาก โอ้ ช่างมันเถอะ ถ้าฉันโชคดีบ้าง ฉันจะไม่แบ่งพวกเธอแน่นอน โหในซองมีแค่ลูกกวาดเม็ดเดียวเอง โอ้ ฉันต้องค่อยๆกินเพื่อจะได้ซึมซับรสชาติของมันให้ได้มากที่สุด โอ้ลูกกวาดหมดแล้วเซ็งจัง แล้วเธอคาดหวังอะไรล่ะ ส่วนฉันจะได้ลิ้มรสชาติของมันนานแสนนาน แต่ฉันจะกินมันเร็วๆ ทำไมต้องเสียเวลาด้วย เพราะฉันมีลูกกวาดอีกตั้งเยอะ ว้าว ทั้งหวาน ทั้งเปรี้ยวในคำเดียว ฉันชอบมันหยุดก่อน ฉันมีความคิดดีๆแล้ว เชื่อฉันเถอะว่าแผนของฉันทำให้เธอทึ่งแน่ๆ ก่อนอื่นฉันต้องแกะลูกกวาดออกมารวมกัน มันจะใช้เวลานิดหน่อยแต่มันก็คุ้มค่า เสร็จแล้วไปที่ขั้นต่อไป ตอนนี้ฉันอยากมันเป็นสีๆแบบนี้ นี่มันน่าตื่นเต้นจัง ฉันเก็บมาเสร็จแล้ว ดูสิมันออกมาสวยขนาดไหน
Oh.
โอ้ฉันขออันหนึ่งนะ ว้าวทำไม่ทันสังเกตเลย งั้นฉันจะขโมยลูกกวาดมาอีก ฉันนี่เจ้าเล่ห์เนาะ ฉันไม่เข้าใจเลยลูกกวาดของฉันหายไปไหน มันมีมากกว่านี้นะ พอลลี่เธอเป็นคนทำ ไม่เป็นไร ฉันรอให้เธอมาอีกเลย ฉันจะวางกับดักมันไว้ตรงนี้ และเอาลูกกวาดปิดไว้ เธอจะได้ไม่สังเกต ถึงเวลาปล้นอีกแล้ว เอาไม่นะ นิ้วฉัน กับดักหนูมาจากไหนกัน นิ้วฉันหักแน่ๆเลย ทอมฉันรู้ว่าเธอเป็นคนทำ เธอไม่ควรมาขโมยลูกกวาดของฉันก่อน และฉันแบ่งสีลูกกวาดเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาเพลิดเพลินไปกับรสชาติของแต่ละสี เขาตะกละมาก ฉันก็แค่ลูกกวาดมาแค่ไม่กี่เม็ดเอง ไม่เป็นไรทอม เดี๋ยวฉันจะให้บทเรียนเธอเอง นี่มันอะไรกันพอลลี่ พัดลมยักษ์ เธอเป่าลูกกวาดของฉันไปหมดเลย ดีนะที่ลูกกวาดของฉันยังอยู่ครบ และฉันรอไม่ไหวที่จะกินมันแล้ว เริ่มจากด้านบนดีกว่า มาดูกันว่าอะไรข้างใน อืม มันดูน่ากินขนาดไหน มีหลากหลายสีเลย ฉันอยากกินมันพร้อมๆกันเลย ซองแรกหมดแล้ว ถึงเวลาเปิดซองต่อไป แต่ถ้าฉันเทลูกกวาดลงบนโต๊ะล่ะ มันจะง่ายขึ้นเยอะเลย เอาล่ะมาต่อกัน ฉันอยู่ตัวเองไม่ได้แล้ว ชัดเลยว่านี่ต้องใช้เวลาอีกนาน มานั่งเล่นโทรศัพท์รอดีกว่า หรือเล่น Pop It หรือบางทีก็เล่นนิ้วนักสู้ พอแล้วฉันกินไม่ไหวแล้ว พุงฉันจะแตกแล้ว งั้นให้เราช่วยกินไหม อ๋อใช่ ฉันจัดการมันได้ด้วยตัวเอง เธอกำลังทำอะไรเนี่ยเคท เอาจานออกมาทำไมเยอะแยะ เธอต้องอดทนหน่อยนะทอม เดี๋ยวเธอก็ได้รู้ ดูสิว่าฉันจัดลูกกวาดออกมาได้สวยขนาดไหน ตอนนี้ฉันก็ต้องลดมันด้วยสไปรท์ จากนั้นเธอได้เห็นสิ่งที่มหัศจรรย์ของจริง มันจะมีสายรุ้งออกมาในจานของฉัน มันกำลังเริ่มแล้ว ว้าว เธอทำได้ยังไง มันเหมือนมีเวทมนต์เลย ดูเหมือนสายรุ้งจริงๆด้วย ฉันบอกเธอแล้ว และสีก็ค่อยๆกระจายออกมาอย่างสวยงาม ว้าว ครั้งนี้ฉันอยากเป็นคนแรกบ้าง นี่มันบ้าอะไรกัน ฉันไม่เคยเห็นป๊อปคอร์นถังเล็กขนาดนี้มาก่อน ส่วนฉันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เหมือนกัน แต่ก็ยังดีกว่าของทอม ในที่สุดโชคก็เข้าข้างฉันบ้าง ฉันรู้ว่าต้องมีวันของฉันบ้างป๊อปคอร์นถังเบ้อเริ่มเลย ว้าว ฉันอิจฉาเธอจังพอลลี่ ฉันแค่ต้องกินชิ้นเล็กๆของฉันแล้วก็ร้องไห้ แต่ฉันยังมีไม้เด็ดอยู่ เธอกำลังทำอะไรนี่ทอม ฉันว่าเขาทำอะไรโง่อีกแล้ว พวกเธอไม่เข้าใจอะไรเลย แม้แต่จานเล็กๆแบบนี้ ก็ต้องกินอย่างมีวัฒนธรรม ฉันจะใช้ส้อมมีด นี่คือสิ่งที่ผู้ดีทำ มันไม่ง่ายเลยที่จะหั่นมันแบบนี้ แต่ฉันทำได้ ฉันว่าเธอกำลังถ่วงเวลาต่างหาก ไม่ใช่นะ ฉันก็แค่เป็นคนมีมารยาทนะ เมื่อเธออยากทำต่างหาก ฉันไม่สนเรื่องมารยาทหรอก ฉันจะกินป๊อปคอร์นของฉันอย่างมีความสุขแม้ว่ามันจะไม่เยอะมาก ดูสิว่าฉันฉลาดขนาดไหน บอกไม่รู้มาก่อนเลยว่าเธอทำแบบนี้ได้ อืมแต่เหมือนมันจะหมดแล้ว โอ้ยัง ยังมีเหลืออีกอัน เยี่ยมไปเลย ฉันจะกินมันเป็นของหวาน เดี๋ยวเราก็ได้รู้กัน ป๊อปคอร์นของฉันหายไปไหน ทอมเธอทำอะไรนะ พวกเธอทะเลาะกันไปก่อนนะ ฉันมีสิ่งสำคัญที่ต้องทำ ฉันต้องกินภูเขาป๊อปคอร์นนี้ มันทั้งหวาน
Yummy.
โอ้อร่อยมากทั้งกรอบด้วย ฉันตั้งหน้าตั้งตารอเวลานี้มานานแล้ว ชาติของเธออยู่กับเธอไม่นานหรอกพอลลี่ แต่ฉันเห็นทุกอย่างนะ อย่าแม้แต่พยายามจะขโมยป๊อปคอร์นของฉัน เราไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก ฉันรู้ว่าต้องทำยังไง เครื่องดูดฝุ่นแบบพิเศษจะช่วยฉันขโมยป๊อปคอร์นได้ เจ๋งมันได้ผล ทอมเธออีกแล้วเหรอ เอาป๊อปคอร์นของฉันขึ้นมานะ เป็นแผนที่อัจฉริยะมาก เธอทำได้ดีมาก มากินกันเถอะ เอาปากแล้วป๊อปคอร์นแล้วเคส เธอทำอะไรลงไป นี่มันเกินไปแล้วนะ ฉันพร้อมที่จะเริ่มแล้ว นมกับโอริโอ ดูน่ากินมาก แต่มันน้อยมากแทบจะมองไม่เห็นเนี่ย ว้าว ฉันโชคดีอีกแล้ว เยี่ยม เธอจะรู้อะไรเกี่ยวกับโชคดีพอลลี่ ดูนี่ก่อนสิ ของฉันมันเยี่ยมไปเลย และทอมเธอก็ขี้แพ้ ระวังหน่อย เธอเกือบทำคุกกี้ของฉันหล่นแน่ นั่นก็ดีสิ เชื่อฉันเถอะ คุกกี้อะไรเล็กๆทำให้ฉันมีความสุขได้
Yummy.
อืม คุกกี้กรอบมาก แล้วมันก็เข้ากับนมสุดๆ โอ้ไม่นะ ฉันทำคุกกี้ตกลงไปในแก้ว ฉันต้องเอามันออกมา ก่อนที่มันจะเปื่อย แต่มือฉันมันเข้าไปไม่ได้ โอ้รู้แล้ว ฉันก็แค่ดื่มนมให้หมด แล้วคุกกี้ที่เหลือก็จะอยู่ที่ก้นแก้ว โอ้ ฉันว่าฉันกลืนมันลงไปแล้ว ตอนนี้ก็ตาฉัน หวังว่าฉันไม่ต้องเอาคุกกี้ออกมาจากแก้วนะ ว้าวนี่อร่อยมาก ฉันชอบมันแถมยังมีครีมเยอะด้วย และคุกกี้ก็กรอบมากด้วย ส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างรสชาติและผิวสัมผัส โอ้คุกกี้ของฉันตกลงไปในแก้วแล้ว มาดูกันว่าเธอจะออกมายังไงพอลลี่ ถ้าฉันจะไม่ทำล่ะ ขอบคุณคุกกี้ ตอนนี้น้ำของฉันเปลี่ยนสีด้วย มันดีมากเลยใช่ไหม ฉันต้องใส่คุกกี้ลงไปอีก แล้วก็ทำให้มันเข้ากัน แบบนี้เลย จากนั้นฉันได้ช็อกโกแลตมิลค์เชคแสนอร่อย
Awesome!
เกือบเสร็จแล้ว ที่เหลือก็แค่เขย่า
Okay.
ว้าวเธอทำอะไรอร่อยๆจริงๆเหรอ เดี๋ยวพวกเธอก็ได้รู้ ฉันไม่สงสัยในส่วนของฉันเลย มันดูน่ากินมาก
All right.
เราที่จะลองไม่ไหวแล้ว ดูเหมือนว่าพอลลี่จะพูดถูก แผนของเธอมันได้ผล ฉันบอกเธอแล้ว ตอนนี้ก็ดูและน่าอิจฉาไป อืม อร่อย นมช็อกโกแลตกับคุกกี้ ฉันไม่อยากดื่มมันได้หลอดอะฉันอยากกระดกมันให้หมดเลย ว้าว ดูเหมือนว่าฉันเป็นคนเดียวที่เหลืออยู่
Okay.
แต่ไม่ต้องห่วง เธอไม่ต้องรอนานหรอก ฉันจะจัดการมันอย่างรวดเร็ว ห้ามจับนะ ฉันมีแผนของตัวเอง คุกกี้ทั้งหมดจะลงไปในแก้วนม ว้าวนมสาดเยอะมาก ฉันไม่คิดมาก่อนเลย แต่คุกกี้ทั้งหมดก็อยู่ในแก้วแล้ว เยี่ยม อย่าเพิ่งดีใจเลยเกินไปเคท เราไม่ปล่อยให้เธอสนุกคนเดียวหรอก กินให้อร่อยนะ เธอทำอะไรลงไป ฉันเปียกไปทั้งตัวด้วยนมและคุกกี้